ตอนนี้เรากำลังเดินทางจากตัมเปเร่ไปเฮลซิงกินะคะ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ อันนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปพักในโรงแรมนี่เรามีนัดนะคะ เพราะแฟนนี่มีนัดกับท่านทูต ต่างประเทศ 2 ที่ก่อนที่เราจะเดินทางเข้าโรงแรม เดี๋ยวเอาบรรยากาศการเดินทางมาให้ชมนะคะ และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโรงแรมแล้วค่ะ อันนี้คือโรงแรมที่เราพักนะคะ เป็นโรงแรมที่ใกล้กับโรงพยาบาลที่สุด เพื่อความสะดวกสบายสำหรับพรุ่งนี้ลูกสาวจะต้องเดินออกจากโรงแรมตั้งแต่เช้าเพื่อไป พบหมอค่ะ วันนี้เราก็ไปมาทาน จองร้านอาหารไว้นะคะ เป็นร้านอาหาร เกาหลีค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราทานอาหารเกาหลีกันที่ฟินแลนด์นะคะ ที่เฮลซิงกิ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าอาหารนี่มันจะมาลักษณะเป็นเซตนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเซต A เซต B แต่ละเซตก็จะมีคือราคาแตกต่างกันไป วันนี้เรา คือเราสั่งมา 3 เซตนะคะ แล้วเราก็จะมาทานกันดู แต่ก็สรุปแล้วก็คือเป็นคล้ายๆกับบ้านเรานะคะ แต่จัดเป็นระเบียบเรียบร้อย คือดูแล้วสะอาดน่าทานมากๆเลย แล้วอาหารก็อร่อยค่ะ แล้วก็ยังไงก็ เนี่ยค่ะ คืออาหารทั้งหมดที่เราสั่งมานะคะ จะเห็นว่าผักที่เขาจัดมาเสิร์ฟนะคะเป็นผักแกล้มเนี่ยจัดได้อย่างสวยงามเลยค่ะจัดมาเป็นโบใหญ่ๆเลย แล้วก็เครื่องเคียงนะคะเครื่องเคียงพวกนี้สามารถขอเพิ่มเติมได้โดยไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม อันนี้คืออาหารที่เราสั่งมาแล้วก็มีหลายๆอย่างและมีหลากหลายชนิดนะคะ ก็เป็นอะไรที่ก็อร่อยค่ะวันนั้นก็มีความรู้สึกว่าต่างคนแต่คือทุกคนก็ชอบกันค่ะ วันรุ่งขึ้นนะคะเราก็ขับรถเข้าไปในตัวเมือง เฮลซิงกิค่ะ คือที่ถ่ายมาให้ดูก็คือวันนั้นเป็นวันที่ ต่างทุกๆตึกนะคะจะร่วมแรงร่วมใจกันยกลดธงครึ่งเสานะคะเพื่อเป็นการไว้อาลัยเพราะเหตุเมื่อวานนี้นะคะวันก่อนหน้านี้นี่คือมีเหตุการณ์การยิงกันขึ้นคือเด็กนักเรียนอายุ 12 ปียิงเพื่อนในโรงเรียนเดียวกันนะคะคนหนึ่งเสียชีวิตอีก2คนต้องเข้าไปรักษาพยาบาลต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาค่ะอันนี้ก็คืออาหารนะคะอาหารที่เราสั่งเป็นอาหารเที่ยงค่ะก่อนที่เราจะเดินทางกลับตัมปาเร่ค่ะ